เมื่อลมหนาวมาเยือน เราจะเห็นฝูงนกอพยพหลายชนิดบินมาหากินในประเทศไทย วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับนกอพยพชนิดหนึ่ง ซึ่งก็คือนกกาบบัวนั่นเองค่ะ นกกาบบัวเป็นนกน้ำขนาดใหญ่ มีความสูงขนาดยืนประมาณ เก้าสิบ เซนติเมตร โตเต็มที่เมื่อมีอายุประมาณ สี่ ปี และมีอายุยืนราว ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี สำหรับที่มาของชื่อกาบบัวนั้น มาจากขนสีชมพูอ่อนที่อยู่บริเวณหลังตอนล่าง มีสีเหมือนกับสีกลีบบัวหลวง ดังนั้นคนในสมัยก่อนจึงเรียกมันว่านกกลีบบัว และแผลงมาเป็นนกกาบบัวในปัจจุบันนั่นเองค่ะ นกกาบบัวชอบอาศัยและหากินอยู่ตามที่ลุ่มชุ่มน้ำ หนองบึง ทุ่งนา ชายทะเล พบหากินเป็นกลุ่มเล็กๆ หรืออาจรวมกันได้กว่า สองร้อย ตัว โดยเดินลุยบริเวณน้ำตื้นไปอย่างช้าๆ จุ่มปากลงน้ำอยู่ตามดินโคลนแล้วส่ายไปมา อาจใช้เท้าข้างหนึ่งไล่เหยื่อให้หนีไปใกล้ปาก เมื่องับเหยื่อได้ จึงกลืนกินอาหารทั้งตัว นกกาบบัวนั้นกินปลา ปู กุ้ง หอย กบ และงูน้ำบางชนิดเป็นอาหาร ตอนกลางคืนเกาะพักนอนเป็นกลุ่มใหญ่บนต้นไม้สูง รวมกับนกน้ำขนาดใหญ่ชนิดอื่นๆ เช่น นกยาง นกกระทุงเป็นต้น นกกาบบัวจับคู่กันในลักษณะผัวเดียวเมียเดียว ฤดูผสมพันธุ์ก็ขึ้นอยู่กับระดับน้ำและความอุดมสมบูรณ์ของอาหาร เรียกได้ว่าถ้าอาหารอุดมสมบูรณ์มาก อาจมีการสร้างรังวางไข่ถึงปีละสองครั้งเชียวค่ะ ปัจจุบันมีนกกาบบัวเหลืออยู่ในธรรมชาติน้อยมาก และแทบไม่มีรายงานการวางไข่เลย นกที่พบส่วนมากนั้นเป็นนกที่อพยพเข้ามาในบางฤดูกาลเท่านั้น สำหรับประเทศที่พบนกกาบบัวได้ ได้แก่ประเทศ อินเดีย อินโดจีน มาเลเซีย ทางตอนใต้ของจีน ทางตะวันออกและทางตอนใต้ของพม่า ในประเทศไทยเองก็มีรายงานว่าพบได้เกือบทั่วประเทศ โดยพบบ่อยในพื้นที่ภาคกลาง สำหรับท่านที่สนใจอยากมาชมนกกาบบัวอย่างใกล้ชิดก็สามารถมาชมได้ที่สวนสัตว์ดุสิตค่ะ เรามีการให้อาหารนกกาบบัวด้วยนะคะ ในเวลาบ่ายสามโมงตรงของทุกวัน ยังไงก็ขอเชิญนะคะ ทุกท่านมาชื่นชมความสวยงามของนกกาบบัวได้ที่สวนสัตว์ดุสิตเลยนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
I am titanium. You shoot me down, but I will fall. I am titanium. I am titanium.